นะคะแต่ที่นี่ขออนุญาตถามเลย แล้วเบลีทานตัวไหน และทานกี่กล่อง
ทางบิสเลอร์
ทานมิสเลอร์
สองกล่องได้ประมาณ
หมดเพิ่งหมดไป2กล่องแล้วคะ
เข้าสามกล่องแล้ว
3กล่องแล้ว แล้วก็ทานอะไรอีก
แล้วก็ที่เน้นๆก็กาแฟ
เฮ้กันนะคุณสองก็อ๋อ เอ๊ะโบยกาแฟนี่กะโซก็กันเนาะ
หัวเราะ กินกาแฟ
เอ๊ะ
ยิ้มเท่านั้นนะผู้ชายอ่ะ
เออเดี๋ยวขอถามกินกาแฟแล้วเป็นไงบ้าง
ก็
<laughs> เอ๊ะเบลลี่ยังไงว่าเบตุล่ะ
ดูแลไม่เขินสิ
เบลลี่ยังไงต้องยังไม่ได้ทำให้คนอื่นคิดต่างๆเลยเบลลี่
เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ไม่ค่อยจะตื่นอันนี้ก็ กาแฟ
นะ
ผู้ชายดีมากกินกาแฟนะดี
ฮ่า
สุดยอดกาแฟนางเอเบกีไปเซนะ
เสีย รู้กันใช่ไหม รู้กันนะคะ
ไม่อายรู้กัน
แล้วตอนนี้ไตเป็นไงบ้าง
ก็ ดีขึ้นเยอะทำแล้ว
อัลฮัมดุลิลละห์ใช่ไหมคะแล้วกินระยะเวลานานเท่าไหร่แล้ว
ก็2 เดือนได้
เพิ่งจะ2 เดือนแล้วตอนนี้ยังทานยาของหมอไหม
อ๋อไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว นะคะอัลฮัมดุลิลละห์มากแล้วเบกีได้ส่งเบลีได้ส่งต่อไหมหรือว่าบอกเพื่อนหรือว่าบอกญาติพี่น้องไหม
เขาก็บอกว่า
บอกนะ
บอกว่าหน้าโทรมก่อนไม่ค่อยนั่น
เมื่อก่อนน่าโศกมาก
กินพอกินรู้สึกสดใสขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีข้าง
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุแค่ตัวเลขเอง
<laughs> งามจริง
60แล้ว
ฮะ
60แล้วอายุ
จริงเหรอ ตอนนี้อายุ60แล้วอารมณ์20มาหรือยัง
มาแล้วเต็มที่เลย
โอ้ สุดยอดและคิดว่าจะกินตัวนวัตกรรมในบริษัทเดอะเจมนี้นานแค่ไหน
ก็จะกินเรื่อยๆ
ตลอดชีวิตเลยไหม
อะไรนะ
กินตลอดชีวิตเลยไหม
ก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะ
แล้วตอนนี้กี่คนคะ
นี่ยัง พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออกเลยนะคะ
ก็อยู่ในนี้แหละคงจะมีมั่งนะ
อยู่ในนี้เหรอ แสดงว่าหมายตาอยู่
ก็หมายตายอยู่อย่างนั้น
ในนั้นมีคนนี้ไหม มันมาลูกนะคะ
มีขี้อายไงนะ
เวลีคีอายแต่ก็เมื่อกี้ก็แบบพูดเยอะนะคะอัลฮัมดุลิลละห์มากนะคะวันนี้ไตหายนะคะแล้วก็อารมณ์20ก็มาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสุดยอดนวัตกรรมขอเสียงปรบมือดังให้กับเบลีค่ะ
ใช่
คนต่อไป